โยมลิซ่า
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอะคะ
ลูกจิตจ้านนะโยม
ทำไมล่อจังอะ ไม่เคยเห็นใครที่ล่อวันนี้ล่ออยู่ ตั้งแต่เกิดมา พอผู้ชายคนนี้ห้ามใจไม่ได้เลย ผู้ชายเลยไม่รู้ชาติล่อ ชาติน่ารักอะ และคนนั้นนะชาติเหมือนเปรต
กูว่าแล้วว่าชาติไม่ดีจะเบื่อไปไม่เชื่อกู จริง
แต่อาจารย์
ใช่โยม
อยากคุยกับผู้ชายคนนั้นเขาชื่ออะไรอะ
ก็เจอนายชาติลูกนะ
ตายหนูนายชาติคุณกินอะไรเข้าไปอะทำไมมันโดนใจมันเนี่ย อยู่เย็นเป็นสดอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้หลายปีไม่ดีเท่าไรอยู่เย็นเป็นสดอย่างนี้เรื่อยไป อยู่ไม่เจียมตัวไม่เอ้ยแม่แกตายห้องอย่างคำวันเด็ก ไอ้เหี้ย
แล่กูปลื้มเมื่อในเวียวะ ไม่รอเวียไหน กินลงตัวเองจะกูเด้จะบ้านละน้อง
มึงกับเมื่อเนี่ยไอ้เปรต
แล้วว่ากูเมื่อนาเดชเดียว พบกันแล้วนาเดชเข้าไปเวีย อันนี้ไอ้เหี้ยเข้าไปเปรต
ใครกำบ้องกูเลยเดียวใจ มือ ไอ้มือเปรต ไอ้คนพี่ตะเล่ ทำตัวตุเรศ
ยังที่มาหลายก็ ไอ้ร้อยที่มาหลายตามหลังก้นทุเรียนกูเอ้า มันว่าก้นทุเรียนไม่รู้ว่ากูเจ้าแก่
แกตายห้องอย่างกำบงเด็ก ไม่เจียมตัวมึงไม่คิดว่ามึงอีตายมั้งเหรอ แม่เอ้ยแม่หญิงแกหรือหญิงเปรต ไม่อยากคุยด้วยเลยเละตากูใจมึงเหี่ยวกู
เออ
กำบงกูใจอะ
ไอ้เด็กก็อยู่ในแหนงเนี่ยแดงมามือคนแก่
แกลั่งกอมนี่ใช่อย่างเปรต คนแกดีๆใจได้แกเปล่าเต้าหลอกกอ แกอุบาทแกเปรตเปรตมันจะเล่นแต่มาได้คนแกการุนแกอุบาท
อย่าไล่แกแต่ลูก จานน่ะไม่ใช่นุ่มแรงแรงกัน ไอ้ไรบอกแกครับมาประณีเป็น กูตีหม้อครั้งแรกอายุ18 ปี ป้าหม้อนวดป้าข้าวอ่องปิดไฟเรียบร้อยมันนอนเล่นไก่กูมันตามขึ้นคำกูร้องแล้วบานไปหาพอเลย มันตามเพื่อมันว่าปีกาปียังไม่ตัดใจดื้อตีกะ จามร้องอยู่นะ ก็ไปได้เต่าใจดื้อรวมลูกมันแล้วมาย่อมพวงลูกเมา ปาด แท้จริงกูยอมรับจริง นี่ได้เมียเต็มโยโย่กันรอบกันทุกวันชอยมันเมียมันรับไม่ได้เลย โยกันไม่มีความสุขเลย
ที่บ้านเลยคะ
ครับ คืนนั้นเมียว่าปีโตฉันก็พูดตรงๆเลยตนไม่เคยทำให้ฉันมีความสุขเลยวันนี้เราตัดสินกันด้วยครั้งสุดท้าย นะตนทำเพื่อก็ได้ให้ฉันเอ่ยปากว่าพ่อ ให้ฉันตึงใจแล้วเอ่ยปากว่าพ่อฉันให้ปัญหา มึงทำเพื่อกูก็ทำเหมือนที่เคยทำครึ่งจะบงเหลือแต่เมียนอนเฉย กูเหนื่อยกูเปื่อแล้วทีนี้กูบีบคอเมียว่าพ่อแล้ว มันได้ปัญหากู มันไปโรคเปรตได้ไร น้อยกูแหละ ไปไต้บายบานกูเล่เลยเปื้อน จริง
แค่ดังออกแกตาย ที่ได้เมีย คิดได้ดีแหละทองคนเราวันหยาคืนเหตุ ใบยีรานี่มันขึ้นอยู่ปลื้อปลายเปล่า
ไม่แน่นกับนกเอี้ยงกาไปตำรังนั้น
เขาเป็นถึงเมียเจ้าเมืองถึงก็โยราชวังถึงมึงมันโยน้ำ
เสียใจ คนโยน้ำมันตำไม่ตองอ่ะ ไก่มันแย่งลงในรูหลองมันไม่ตองหรืออย่างไรหูปรักไปที่วัดปลาตาดครับกู เมียดูทอกเลยคนรอยแกดูทอกเลย
ไม่ใช่รู้โชคแต่มึงมันดินเก้านั่นดาว มึงรู้ไหมดาวอยู่ไหน
ดาวอยู่บนวัน
แต่ดิน
ดินเพื่อนไม่รู้ดินคุยอยู่ธนาคารฮะ ชัดเจนไหม น่ารอกเลยแล้วก็4 ปีที่ไปได้เต้ยเร็วกว่าป้าดิรอกกันแล้วแหละ
คือดาวมันสูงแต่ดินมันต้อยต่ำมึงกามาจากกูแรงกาใจมาคำว่าดาวสูง
ปันเพื่อดาวสูง
ดาวสูงมันพ้นน้อยเลย